สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็จะมา พบกันในช่อง หนึ่งร้อยแปด Fishing นะครับ ก็จะเป็นรอกจากจีนที่ เป็นเบรคท้ายซึ่งทำมาเลียนแบบชิมาโน่ตัวยอดฮิตครับพวก ตัวที่เป็นเบรคท้ายตัวสีดำนะพวกตระกูล ไอ เอ็กซ์ ทั้งหลาย ส่วนตัวนี้ไม่มีรุ่นแล้วก็ไม่ไม่มีอ่ารหัสของรุ่นมาด้วย แต่มันเป็นแบรนด์ซึ่ง เข้ามาในไทยได้หลายหลายปีแล้วนะครับ ก็คือ Sougayilang หรือบางคนเรียก Sougayilang เนี่ยแหละ แต่สำเนียงจีนจริงๆก็คือ Sougayilang นะครับ ถามคนจีนให้ออกเสียงเร็วๆก็จะประมาณนี้ ซึ่งตัวนี้เป็นเบรคท้าย และที่กล่องก็ไม่ได้เขียนอัตราทดหรือ ไม่ได้ระบุสเปคอะไรไว้เลยนะครับว่า ใช้ลูกปืนกี่ตัวหรืออะไรรู้แต่ว่าสาย สิบสี่ ปอนด์มันจะใส่ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตร ซึ่งเดี๋ยว วันว่างผมจะเอาไปทดสอบ กับปลาบ่อนะครับ เป็นปลาสวายดูว่ามันจะเป็นยังไง ซึ่งวันนี้ผมเอามาใส่กับคันของชิมาโน่ครับ เป็นคันสไลด์ ซึ่งอันนี้ก็ไม่มีขายแล้วครับมันไม่มีละเนี่ยเป็นคันสไลด์แบบนี้ สิบฟุต สิบฟุต สามเมตร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีไกด์อยู่หกตัวแบบนี้ เห็นมันสวยดีเฉยๆครับ แต่ที่จะเอามาให้โฟกัสก็คือเจ้ารอกตัวนี้ ซึ่ง ดูเผินๆมันก็เหมือนกับชิมาโน่ตัวยอดนิยมเลยครับที่เป็นเบรคท้ายอะ เบรคท้ายของชิมาโน่ที่ผมเห็นก็มี ไอ เอ็กซ์ ก็มีหลายเบอร์นะ แล้วก็มีเซียนน่าที่เป็นตัวสี สีบลอนด์อันนั้นก็เคยรีวิวไปแล้ว ส่วนอันนี้มันเข้ากับคันสีนี้พอดี นี่ครับของ ชิมาโน่ ตัวนี้ วัสดุวัสดุ ไม่ใช่โลหะ น่าจะเป็น แต่เสียงมันน่ะ น่าจะเป็นพลาสติกหรือไฟเบอร์อะไรสักอย่าง เดี๋ยวดูว่ามันจะ แข็งแรงคงทนไหม แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็จะมีนี่ตัว เหมือนรอกทั่วๆไปเลยนี่อย่างนี้ นะครับ ประมาณนี้ จะหมุนให้ดู นี่ประมาณนี้ครับ เหมือนรอกทั่วๆไปทุกอย่าง แล้วก็ตัวเบรกเดี๋ยวให้ฟังเสียงเวลาบิดปรับ ส่วนตัวแล้ว ยังหาจุดแตกต่างไม่เจอนะครับ แต่ชิมาโน่มันจะมีตัวที่ เป็นออโต้ตรงเนี้ย ที่เอานิ้วสับเข้ามา ไปดู คลิปเก่าๆจะเห็นที่สับขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็เด้งขึ้นไปแต่อันนี้ไม่มี อันนี้ต้องเปิด เปิดหน้ารอกเอง ถึงจะใช้ได้ครับ แต่ที่มาโน่ตัว ไอ เอ็กซ์ ตัวที่เป็นเบรคท้ายสีดำมัน ไม่ต้องครับ อันนี้ต้องเปิดแล้วก็เอานิ้วเกี่ยวใช่ไหมแต่ไอตัวนั้นง้าง มันมีตัวที่สับไปดูคลิปเก่าฮะเปิดขึ้นมาก็จะเจอเลย สำหรับคันนี้ไม่ต้องถามนะครับ ผมหามาอีกมันก็ไม่มีแล้ว ก็เลยจะเก็บคันนี้สะสมเอาไว้ สวยดีเป็นคันทะเลพกง่ายเวลาขึ้นรถหรือ ไปเที่ยวเป็น Slim ที อี จี ที สามร้อย เอ็กซ์ เอช ครับ Alivio ก็เป็นแบรนด์ชิมาโน่โดยตรงเลย ให้ดูเฉยๆ แต่ไอตัวรอกนี่น่าสนใจครับ เพราะราคามันไม่ได้แพงมาก สำหรับคลิปนี้ก็เอาสั้นๆไว้แค่นี้ครับ ไม่เกินห้านาทีแล้วก็ เดี๋ยวจะไปบ่อนะครับ มันจะเร็วดิ ไปทดสอบกับปลาสวายดูว่ามันจะเป็นยังไง โอเคครับ บ๊ายบาย ไปละ